ไขคำตอบโครงการ TED Market Scaling Up ให้ทุนสนับสนุนอะไรบ้าง สรุปมาให้แล้วในคลิปนี้ครับ โครงการ TED Market Scaling Up มีจุดประสงค์ที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพ และเปิดโอกาสขยายตลาดให้ธุรกิจเทคโนโลยีและนวัตกรรม อย่างมีประสิทธิภาพพร้อมความยั่งยืน โดยแบ่งการให้ทุนสนับสนุนไว้ดังนี้ครับ รูปแบบการสนับสนุน เป็นการสนับสนุนแบบทุนอุดหนุนสมทบ หรือ Matching Grant ซึ่งหมายความว่าผู้ขอรับทุนจะต้องมีเงินทุนส่วนตัวเข้าร่วมด้วย วงเงินสนับสนุน ซึ่งหนึ่งโครงการจะได้รับวงเงินสนับสนุนจำนวนมาก เพื่อไปพัฒนาโปรเจกต์ต่อไป วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาศักยภาพด้านธุรกิจและการขยายตลาดให้แก่ผู้ประกอบการ ระยะเวลาโครงการไม่เกิน 2 ปี และสัดส่วนการสนับสนุน ทางโครงการจะสนับสนุนให้สูงสุด 90% ของมูลค่าโครงการนั่นเองครับ รู้รายละเอียดกันไปแล้ว ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ TEDFund เลยนะครับ